สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับพบกับ เอฟ กันอีกแล้วกับช่องช่องนี้ Beauty with Saranya จุด เอฟ เอฟ ไอ อ่าวันนี้ เอฟ มีรีวิวมานำเสนอกันนั่นเอง แต่ไม่ใช่รีวิวผลิตภัณฑ์อะไรหรอกก็จะมาเป็นแนะนำดีกว่าเป็นการนำเสนอลิปสติกที่มีโทนสีที่สุภาพเหมาะกับการใช้ในช่วงนี้นั่นเอง โดย เอฟ จะแบ่งเป็นสองภาคด้วยกัน โดยภาคแรกนี้จะเป็นภาคเกี่ยวกับลิปสติกที่เป็นจิ้มจุ่มทั้งหมดเลยทั้งเนื้อ matte เนื้อแบบว่าไม่ matte ส่วนภาคที่สองจะเป็นลิปสติกที่เป็นแท่งๆ เป็นแท่งหมุนนั่นเอง โดยวันนี้จะมาพูดถึงลิปสติกในภาคแรกกันก่อนเลยก็คือลิปสติกแบบจิ้มจุ่มนั่นเอง โดยที่ เอฟ จะมีมาแนะนำอยู่ทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกันนี่เลยประมาณนี้นั่นเอง เป็น สิบ ชิ้นจะมียี่ห้อซ้ำกันบ้าง เพราะในบางยี่ห้อเขาก็มีสีสุภาพที่หลายๆแบบและก็หลายแบบว่าหลายสีที่เป็นโทนสุภาพและเอฟก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีลิปสติกจิ้มจุ่มเยอะแยะอะไรมากมายเนาะเอฟก็สรรหามาได้สิบสีนั่นเองเนาะเอาเป็นว่าสิบสีดีกว่าเนาะก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าสิบสีนี้มีสีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อ่ะมาพูดถึงแบรนด์แรกกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งเอฟเอามาด้วยกันสามสีด้วยกัน ซึ่งแบรนด์นี้เอฟมีทุกสีแหละ แต่อีกสองมันเขาแบรนด์นี้เขามีอยู่ทั้งหมดห้าสีด้วยกันรุ่นในรุ่นนี้นะ แต่ว่าอีกสองสีจะเป็นแดงกับชมพูมันดูไม่สุภาพ แต่สามแท่งนี้สามสีนี้เป็นสีที่สุภาพนั่นเอง ก็มาจาก โฟร์ ยู ทู Crazy Kiss นั่นเอง ซึ่ง เอฟ ได้เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมาพูดให้ฟังกันนั่นเอง โดยเริ่มจากเบอร์หนึ่งกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ มันจะออกเป็นแบบว่าสีโทนออกแนวแบบ ส้มๆอมน้ำตาลเนาะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง อันนี้คือเบอร์หนึ่งนั่นเอง สีจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะจ๊ะ ก็สีสวยดี texture คือแบบว่าพอทาลงไปแล้วมันไม่ได้ matte อะไรมากมายนั่นเองเนาะ แต่ว่าที่สำคัญคือมันติดปากติดทนอยู่ค่อนข้างนานเลยทีเดียว ซึ่ง texture เวลาทาก็แบบว่ามันจะเป็นแบบเนื้อแบบครีมครีม มันจะไม่ matte แห้งลงไปบนริมฝีปากเลย มันจะมีความแบบ moisture อยู่บนริมฝีปากนั่นเอง มันจะไม่เป็นลิปสติกเนื้อ matte นะ ก็อันนี้คือสีเบอร์หนึ่งนั่นเอง ต่อไปเป็นสีเบอร์สอง อันนี้สีเบอร์สองมันจะค่อนข้างส้มขึ้นมาสักระดับหนึ่งเลย เป็นส้มออกแบบโทนแดงๆนั่นเอง อันนี้คือสีเบอร์สอง อันนี้คือสีเบอร์สอง จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะมีความต่างกันจะเห็นไหม อันนี้มันจะออกชมพูกว่า แต่อันนี้มันจะมีติ่งแดงๆผสมออกมาด้วยนั่นเอง ก็ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเบอร์สอง ส่วนเบอร์สามของเขาก็จะเป็นแบบว่า อันนี้ติ่งออกแบบ ยังไงล่ะ ออกแบบเข้มขึ้นมาอีก step หนึ่งนั่นเองนี่ มีความเข้มขึ้นมา นี่ อันนี้คือลักษณะสามสีของเขา คือมันเป็นโทนสุภาพทาได้ทุกวันใน everyday look ทุกวันเลยนั่นเอง พักแรกๆที่ได้มาเอฟทาแบบทุกวันเลยสามสีนี้คือมันเป็น everyday look จริงๆ คือมันทาได้ค่อนข้างแบบโอเคเลยเนาะ แต่สีมันจะค่อนจะค่อนข้างคล้ายๆกัน แต่ถ้าสังเกตดีๆแล้ว คืออันเนี้ยมันออกเป็นแบบว่าเบอร์หนึ่งจะออกเป็นโทนชมพูเลย เบอร์สองออกเป็นแบบว่าติ่งส้ม ส่วนเบอร์สามจะออกเป็นแบบว่าออกแนวแบบติ่งชมพูนั่นเอง ก็จะเป็นนี่ เอฟไม่แน่ใจว่าแสงจะเห็นชัดกันหรือเปล่าเอฟใช้ iPad ถ่ายเนาะก็จะเป็นลักษณะสามสีแบบนี้เป็นสีสุภาพจากแบรนด์ของ โฟร์ ยู ทู นั่นเองในรุ่นของ Crazy Kiss เนาะอ่ะต่อไปเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นั่นเอง ซึ่งอันนี้เอฟเคยทำรีวิวไว้แล้วของ โฟร์ ยู ทู เอฟก็เคยทำรีวิวไว้แล้วนะ เดี๋ยวเอฟทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะ ส่วนเจ้าแบรนด์นี้เป็นของ Sugar Box นั่นเอง เอฟก็เคยทำรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างเนาะ เป็น Soft Matte Lip Cream นั่นเอง เอฟเลือกมาสองเบอร์ด้วยกัน เป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม เรามาดูเบอร์หนึ่งกันก่อน ซึ่งลักษณะของเจ้าตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นลักษณะของเนื้อครีมเลย เมื่อกี้มันจะออกแบบออกแนว บี Moisture ใช่ไหม แต่อันนี้จะออกเป็นแบบเนื้อครีมเลย นี่ลักษณะสีจะเป็นแบบนี้ สีเบอร์หนึ่งจะออกเป็นชมพูเลย นี่เป็นลักษณะแบบนี้ จะออกเป็นสีแนวแบบชมพูลักษณะแบบนี้ เป็นเนื้อครีมและทำให้ matte ติดบนปากไปเลย ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง โฟร์ ยู ทู กับเจ้า Sugar Box ในความติดทน เอฟรู้สึกว่าของ โฟร์ ยู ทู มันจะติดทนมากกว่าถึงแม้มันจะออกเป็นเนื้อ moisture มากกว่าก็ตาม เอฟรู้สึกว่าเอฟทาแล้วของ โฟร์ ยู ทู มันอยู่ติดทนปากได้นานกว่านั่นเองเนาะอ่ะต่อไปเป็นสีเบอร์สามกันบ้าง สีเบอร์สามนี้จะออกแนวออกส้มอมน้ำตาลนั่นเอง เป็นลักษณะแบบนี้ จะออกเป็นลักษณะแบบนี้ เอ็มไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่า ถ้าสีไม่ชัดยังไงไปดูในรีวิวได้นะที่เอฟเคยรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวเอฟทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง อันนี้จะออกเป็นโทนน้ำตาลเลย ส้มอมน้ำตาล ถ้าเห็นในแสงมันอาจจะสว่างไปจะออกแบบสีมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเนาะ แต่ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าแบบเนี้ย มันจะออกเป็นสีส้มอมน้ำตาลเลย ก็ค่อนข้างสุภาพเลยทีเดียวทาได้ทุกวันเหมือนเดิม ไม่แบบว่าไม่จุฉูดฉาดหรือว่าอลางฉาดจนเกินไป ก็เป็นแบบว่าสีที่แบบทาได้ทุกๆวันนั่นเองเนาะ ก็เหมาะแก่การในช่วงนี้เลยว่าเป็นในช่วงที่แบบไว้ทุกอะไรแบบนี้ก็เหมาะแก่การทาออกไปนอกบ้านเนาะมาในแบรนด์ต่อไปกันบ้าง เป็นแบรนด์นี้เลย เป็นของ นีคาร่า บี Colorful นั่นเอง ซึ่งเอฟมีอยู่สีเดียวคือสีเบอร์แปด ซึ่งมันจะออกเป็นลักษณะแบบอันนี้เป็นชมพูนมเลย ใครที่ชอบทาปากแบบชมพูนมนี่เอฟรู้สึกว่ามันรอดเลยนะ แต่สำหรับเอฟแล้วเอฟคิดว่าสำหรับคนผิวสองสีแล้วปากมันดูลอยๆเกินไปหน่อยเห็นไหม มันออกเป็นสีชมพูนมเลยนี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลย เอฟรู้สึกว่าคนผิวขาวทาแล้วรอด อันนี้จะเป็นลิปสติกเนื้อครีมอีกเหมือนกัน ไม่ใช่เนื้อ matte เลยทีเดียว เป็นลิปสติกเนื้อครีมทาไปบนริมฝีปากแล้วจะไม่ matte ติดปาก ก็จะทำมีความชุ่มชื้นอยู่บนริมฝีปากนั่นเองเนาะ เอฟลืมบอกราคาไปใช่ไหม เจ้าตัว โฟร์ ยู ทู เนี้ย เอฟซื้อมาแท่งละ หนึ่งร้อย บาทในช่วงโปรโมชั่นนั่นเอง ส่วน Soft Matte Lip Cream ตัวเนี้ยทางแบรนด์ส่งมาให้เอฟได้ทดลองใช้ แต่เอฟดูในราคาแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเก้า ไม่ถึง สามร้อย ประมาณนั้นเนาะส่วนเจ้านีคาร่าตัวนี้เอฟซื้อมาจากแอป Shopee ในราคา แปดสิบ บาท ซึ่งเขามีหลายสีให้เลือกมากยังไงลองไปดูกันเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นเบอร์แปดนั่นเอง ก็เป็นลักษณะสีแบบนี้เป็นชมพูนมๆนั่นเองเนาะ อ่ะต่อไปเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เอฟได้ทำรีวิวไว้แล้วเหมือนกัน ซึ่งเป็นของ Kiss Kiss Liquid Lipstick นั่นเองเป็นของเมลินดานั่นเอง ซึ่งสีที่เอฟเลือกมาเป็นสี Sweet Angel นั่นเองเนาะ ก็เป็นลักษณะ อันนี้จะเป็นสีที่เอฟรู้สึกว่ามันทาแล้วสุภาพสุดในทุกๆสีแล้วล่ะ ก็ออก อันนี้มันจะออกเป็นสีที่เข้มที่สุดจากที่เอฟเลือกมาแล้วนะ ในลิปสติกสิบแท่งที่เอฟเลือกมามันจะออกเป็นสีที่เข้มที่สุดแล้ว มันจะออกเป็นแบบชมพูอมแดงนั่นเอง แต่รู้สึกว่าทาแล้ว มันมีความรู้สึกว่ามันก็สุภาพนะ มันไม่ได้แบบโจ่งจ่างอะไรมากไป ใครที่แบบว่าในช่วงสุภาพแต่งตาน้อยๆทาสีนี้ไป เอฟรู้สึกว่ามันไม่ทำให้หน้าซีดจนเกินไป อันนี้เขาบอกมันเป็น liquid lipstick ใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ มันไม่เชิง liquid lipstick มันออกแนวเห็นไหม จะมีความฉ่ำวาวอยู่ มีความเป็น moisture อยู่บนริมฝีปาก ทาลงไปแล้วมันไม่ได้ matte แห้งติดปาก แต่มันทำให้มีความชุ่มชื้นอยู่บนริมฝีปากนั่นเอง ในความติดทนของมันก็ในเมื่อมันเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหม มันทาลงไปบนริมฝีปากแล้วมันไม่ได้ matte ติดปาก ในความติดทนของมันจะค่อนข้างเล็กน้อยเท่านั้น มันจะไม่ติดทนแบบเวอร์เวิงอะไรมากมาย เพราะมันไม่ใช่ลิป liquid แต่ชื่อเขาเขียนแบบว่า liquid lipstick แต่ว่าอันนี้มันไม่ liquid เลยเนี่ย ถ้าสังเกตเห็นจะเห็นได้ความฉ่ำวาวของมันเห็นไหม คือมันแห้งได้แค่นี้แหละ มันไม่แห้งไปกว่านี้แล้วนั่นเองเนาะ อันนี้เอฟซื้อมาช่วงโปรโมชั่นตอนเขาลดราคาเหลือแท่งละ สี่สิบห้า บาท แต่ถ้าซื้อตอนช่วงไม่โปรโมชั่นมันก็จะอยู่ที่ราคาร้อยต้นๆ ไม่ถึงสองร้อยเนาะ มาถึงลิปสติกอีกหนึ่งแบรนด์ว่าถ้าใครไม่มีนี่คงเป็นไปไม่ได้แน่ต้องมีลิปสติกยี่ห้อนี้ติดอยู่ในกุแน่ถ้าใครที่ชอบ liquid lipstick ซึ่งแบรนด์นี้ก็คือนี่เลยของ ColourPop นั่นเอง ซึ่งสีที่เอามาแนะนำสีสุภาพก็คือสี Bubble นั่นเองเนาะซึ่งเจ้าตัว liquid lipstick ตัวนี้จะบอกว่ามันแห้ง matte มาก แห้ง matte ติดปากมาก ลักษณะจะเป็นสีแบบนี้ นี่ สีค่อนข้างจะสุภาพไม่ออกแดงไม่ออกแบบส้มแป๊ดๆไม่ออกแดงแป๊ดๆแต่มันออกเป็นแบบชมพูกำๆนั่นเองนี่ ก็ค่อนข้างจะสุภาพอยู่เนาะก็ใครที่ชอบแบบว่าไม่ชอบแบบสีนูดป่วยหรืออะไรก็สีนี้ก็ยังค่อนข้างทาได้ในช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ได้แบบแดงออกติ่งแดงแป๊ดหรือติ่งส้มแบบจี๊ดๆเลยมันจะออกเป็นแบบออกชมพูกำๆนั่นเองเนาะก็คือแบบทาได้ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นเนื้อ liquid lipstick อันนี้มันเป็นรุ่น Ultra Matte ซึ่งถ้าซื้อดูให้ดีๆนะมันจะมีรุ่น Ultra Matte กับรุ่นที่เป็นตัวที่ไม่ใช่ Ultra Matte ซึ่งมันจะเป็นแบบเนื้อ Moisturizer แต่ที่เอฟไปซื้อมาอันนี้มันเป็นรุ่น Ultra Matte ซึ่งจะมีความ matte ติดปากนานมากและทาล้างออกยากมากจริงๆพอทาไประดับแบบนี้ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งมันจะ matte ติดปากติดทนนานทั้งวันจริงๆแต่ถ้าใครปากแห้งนะเอฟขอแนะนำเลยว่าให้ใช้เป็นแบบว่า ลิปมันโบกไปให้หนาๆเลยเพื่อให้ปากมีความชุ่มชื้นแล้วก็จะได้ทาเนี่ยมันจะได้สวยมันจะได้ไม่ตกร่องแต่ถ้าใครปากแห้งแบบเอฟอะมันจะคือแบบมันจะแห้งมากมันจะอาจจะอยู่และมีความรำคาญบนริมฝีปากได้ทั้งวันอันนี้เอฟซื้อมาในราคาสองร้อยกว่าบาทมั้งเอฟจำไม่ได้แล้วในแอป Shopee เนาะ มาถึงสองแท่งสุดท้ายกันบ้างเนาะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้เลยเป็น Q Paste Moist Lock Plumping นั่นเอง เอฟมีเบอร์ เอ็ม สาม นั่นเอง ซึ่งสีนี้เป็นสีเอฟชอบมากบอกเลย เป็นสีที่ชอบมาก ซึ่งสีมันคล้ายกับเจ้าตัว Color Pop สี Bubble เมื่อกี้มากนี่ สีคล้ายกันมาก อันเนี้ยคือของ Q Paste เนี่ย อันเนี้ยคือของ Q Paste ส่วนอันเนี้ยเป็นของ Color Pop ลักษณะสีมันแบบว่า นี่ ลักษณะสีคล้ายกันมากบอกเลย มีความสุภาพ มีความเรียบร้อยนั่นเอง ซึ่งราคาต่างกันคือ Color Pop อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท ส่วนเจ้าตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้น ราคาไม่ถึง สองร้อย นั่นเองเนาะ อันนี้เป็นของ Q Paste เป็นเบอร์ เอ็ม สาม นั่นเอง ซึ่งลักษณะของเขาจะเป็นเนื้อครีม ทาบนริมฝีปากลงไปแล้วจะไม่แห้งติดปาก ซึ่งต่างจากตัว Color Pop Color Pop นี่จะแห้งติดปากมาก แต่เจ้าตัว Q Paste ตัวเนี้ยไม่มีความแห้งติดปากแต่อย่างใด มีความเป็น moisture เพราะว่ามันชื่อว่า Moist Lock Plumping แต่ข้อดีของมันคือถึงมันจะเป็น moisture ใช่ไหม มันติดปากนานมาก บอกเลยมันติดปากบนแบบริมฝีปากเราได้นานมาก มันอยู่ได้นานมาก เอฟรู้สึกว่าเอฟชอบมากเพราะเอฟเป็นคนปากแห้งไง เอฟเป็นคนปากแห้งก็เลยจะหาลิปสติกที่มันเป็นรุ่น moisture แล้วพอเป็นรุ่น moisture มันจะทำให้ไม่ติดปากทนใช่ไหม มันจะแบบหลุดร่อนได้ง่าย แต่อันนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้มาก เป็นรุ่น moisture แต่ว่าติดทนปากนานมาก ชอบมาก ปลื้มมากนะจ๊ะ ก็เอฟขอแนะนำเบอร์ เอ็ม สาม เลยขอให้ไปลองสวยมากจริงนะจ๊ะ เจ้าตัว Color Pop มีความเช็ดไม่ออก มีความเช็ดไม่ออกทุกอันเช็ดออกไปหมดแล้ว มีความเช็ดไม่ออกเนาะ ก็มาถึงลิปสติกอันสุดท้ายกันบ้างแล้ว เป็นเจ้าตัวนี้เลย เป็น ยี่สิบสี่ เค Golden Edition Kiss Beauty นั่นเอง ตอนแรกหยิบขึ้นมานึกว่าเป็นของ Kylie ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ของ Kylie แต่อันนี้เป็นของยี่ห้อ Kiss Beauty ที่เอฟเคยบอกว่าไอ้ปากเปิ้มที่ปัดขนคิ้วเขาใช่ไหมล่ะ เขาก็ได้ออกแบบอันนี้มา อันนี้เอฟขอแนะนำเบอร์ ศูนย์ห้า สี Naked เขาบอกว่าสวยงามมาก ซึ่งอันนี้เอฟซื้อมาในราคา เก้าสิบห้า บาทจากกลุ่ม Facebook นั่นเอง ซึ่งข้างในเขาจะมีสองอย่างคือเป็น lip liner แบบนี้ แล้วก็เป็นเจ้าตัว liquid ตัวนี้ ซึ่งเอฟจะมาพูดถึงเจ้า liquid ตัวนี้ คือจะบอกว่ามันเป็นลิปสลิปสติกเนื้อ matte และกลิ่นหอมมาก ซึ่งมันเป็นลิปสติกเนื้อ matte ซึ่งมีความสีสุภาพ มีความเป็นสีสวยอีกแล้ว สีคล้ายๆ Color Pop เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะออกติ่งชมพูมากกว่า แต่ Color Pop มันออกเป็นชมพูแดงๆ แต่ว่าอันนี้จะมีความแบบว่า นี่ เป็นความชมพู ซึ่งอันเนี้ยก็คือของมันนะ ซึ่งอันเนี้ยเอฟทาเมื่อวานแล้วก็ยังล้างไม่ออก อันนี้มาปาดใหม่อีกแล้วก็ไม่รู้จะล้างออกเมื่อไหร่ ก็คือแบบกลิ่นหอมมาก ชอบมาก สำคัญราคาถูก อันเนี้ยทาไปรับปริญญามาติดทนทั้งวันจริงๆ ก็มีความราคาถูก มีความเนื้อ matte ใครที่ชอบลิปสติกเนื้อ matte ขอแนะนำเลยราคาถูกมาก ไม่จำเป็นต้องวอลแวร์ไปซื้อของ Kylie เลยเนาะ ก็กลิ่นหอม มีสีให้เลือกหลากหลาย ติดทนนาน เป็นเนื้อ matte แต่เป็น matte ที่ติดปากและไม่ทำให้ปากแห้งลอกแต่อย่างใดเลย เหมาะกับคนที่ปากแห้งมาก บอกเลยชอบมาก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  ก็ ที่สำคัญคุ้มอีกต่างหากซื้อได้มาทั้ง lip liner ได้มาทั้ง liquid lipstick หนึ่งแท่งในราคาแค่ หนึ่งร้อย บาท แต่ซื้อมาได้ราคา เก้าสิบห้า บาทนะ แต่ว่าบางรายก็ขาย หนึ่งร้อย บาทในแอป Shopee เห็นแล้วล่ะขาย หนึ่งร้อย บาท ยังไงลองไปหาซื้อกันดูเนาะว่าใครชอบสีไหน แต่เอฟขอแนะนำเบอร์ ห้า สี Naked สวยมากสุภาพนี่เขาก็ได้ matte เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะมีความวาวๆอยู่แต่อีกแป๊บหนึ่งเขาจะ matte แล้วจะติดเนี่ยเหมือนอันเนี้ย อันนี้เอฟทาเมื่อวานนี้ ติด แน่นทนนานพอๆ ColourPop เลยนะจ๊ะ ก็ ใครชอบแบรนด์ไหนชอบสีไหนก็ไปลองหาเลือกกันดู เพราะแต่ละแบรนด์เขาก็มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่ที่เอามาแนะนำในวันนี้ก็เป็นสีออกแนวสุภาพ โทนน้ำตาล โทนนูดๆโทนชมพูแบบว่าให้เข้ากับเทศกาลในช่วงนี้ ไม่ใช่เทศกาลนี้ให้เข้ากับแบบ ในเหตุการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้เนาะก็งดทาปากสีแดง สีน้ำตาล สีชมพู บานเย็น สีเทา สีม่วง สีส้มอะไรก็งดทากันไปก่อนก็มาทาเปลี่ยนลุคตัวเอง ใครที่ไม่เคยทาก็มาลองทาเพื่อเปลี่ยนลุคตัวเองให้ดู soft ๆใสๆลงกันบ้างเนาะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆได้ดูกันและที่สำคัญของทุกอย่างในเทียบมาแนะนำวันนี้เป็นลิปสติกราคาถูกเอื้อมถึงได้ใน drugstore แน่นอนจ้าจะมีแค่ ColourPop เท่านั้นที่ต้องแบบ pre-order กันนิดหน่อยก็คือ อยากเอามาแนะนำจริงๆ ColourPop ก็เลยเอามาพูดถึงเป็นแค่แบรนด์เดียวที่ค่อนข้างจะต้อง pre-order เอา แต่ว่าทุกแบรนด์ที่เอามาพูดถึงเป็นของที่หาได้ใน drugstore นะจ๊ะ ยังไงหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคน ถ้าเอฟไม่ลืมเดี๋ยวเอฟจะ swatch ลงริมฝีปากแล้วก็แปะไว้ทางด้านใดด้านหนึ่งของทางวิดีโอให้ดูแล้วกันเผื่อดูในกล้องแล้วสีมันไม่ชัดเนาะเพราะเอฟใช้ iPad ในการถ่ายนั่นเอง ยังไงขอฝากช่องทางนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya จุด ffi และเอฟก็มี Facebook Fanpage แล้วด้วยชื่อเดียวกับช่องทางนี้เลย Saranya จุด ffi มี Instagram กับ Twitter แล้วด้วยใครหนาช่องทางไหนสามารถค่อยพูดคุยกันได้นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องทางนี้ของเอฟกันด้วยละกันเนาะแล้วก็จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่เอฟอัปโหลดลงนั่นเองยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนละกัน แล้วกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้าว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย